สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรติการ ชื่อเล่นชื่อน้องเบสครับ อยู่ชั้นป หนึ่ง เอ ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิยากร อรัตนกุลชื่อเล่นชื่อน้องภูอยู่ชั้นป หนึ่ง บี ครับ
วันนี้เราจะมาทำรูปผีเสื้อกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาแนะนำของที่เราใช้กันนะครับ มีสี มีกระดาษ มีกระดาษสี มีกาว มีกรรไกร
เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วแล้วก็ไปทำกันเลย
เทสี เมื่อเทสีเสร็จแล้ว เรามาพับนะครับ
เสร็จแล้วก็กางออก
พึ่งดีไม่เสร็จ เมื่อเสร็จแล้วก็ เอ๊ะแล้ว เมื่อเสร็จแล้วก็ รอให้แห้ง
เมื่อแห้งแล้วเราก็มาเริ่มตัดกันเลย เป็นไงครับผีเสื้อ ของผมสวยไหม
เอ๊ะ อะไรมันขาดไปอย่างหนึ่งนะ อ๋อ รู้แล้ว หนวด ไง เรามาใช้กระดาษสีกันทำนะครับ ใช้กระดาษสี มาตัดเป็นเส้นๆนะครับ
และทากาวให้เรียบร้อย เป็นไงครับผีเสื้อของผมสวยไหม
แล้วของผมสวยไหมครับ สีภูรู้ไหม ใช้ผีเสื้อไปทำอะไรได้บ้าง
อ๋อ ตกแต่งบ้านไง สวยดี ผมขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ